แป๊ะก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ที่ปลูกมันสำปะหลังทุกท่านนะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งวิธีการเก็บมันเส้นนะครับ หรือว่ามันแห้ง เฮ็ดมันแห้งครับ ตากขายลานรับซื้อแถวบ้านครับ แจ้งราคาตอนนี้มันสดขายมันรวมนะครับ ส่วนมากบ่มีวัดแป้งครับ เขตนี้จะขายเป็นมันรวม ราคามันรวมอยู่ที่ 3 บาทครับ มันเส้นสับแบบในวิดีโอนี้ราคาจะอยู่ประมาณ 7 บาท 70 ถึง 7 บาท 90 สตางค์ต่อ 1 กิโลกรัมครับ สำหรับมันที่เอามาสับตากเป็นมันเส้นจั่งซี้ มัน 2 ตัน น้ำหนักจะเหลือหลังจากตากแห้งแล้วประมาณ 900 ถึง 1,000 กิโลกรัมครับ โดยประมาณ แล้วแต่ว่ามันหัวสดที่เอามาสับมีแป้ง เปอร์เซ็นต์แป้งในหัวสูง หรือว่าบ่มีเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับ ถ้ามีเปอร์เซ็นต์แป้ง น้ำหนักที่ลด น้ำหนักที่หลังจากสับตากแห้งแล้ว น้ำหนักจะลดลงน้อยกว่าพันธุ์ที่บ่มีแป้งนะครับ สำหรับพันธุ์ที่แนะนำมาเฮ็ดมันเส้นก็คือพันธุ์เก่าๆ นะครับ ก็มีห้วยบง 60 ห้วยบง 80 ห้วยบง 90 ครับ เป็นระยอง 7 ครับ ระยอง 9 ระยอง 11 ระยอง 13 และล่าสุดเป็นระยอง 15 ครับ ที่ว่าแป้งสูงนะครับ เกษตรศาสตร์ 80 ครับ เกษตรศาสตร์ 50 ที่สามารถเฮ็ดมันเส้นได้ แล้วก็น้ำหนักลดลง จะลดจะน้อยครับ จะอยู่ที่ประมาณ 950 ถึง 1 ตันนะครับ ถ้าเอามันสดมาสับตาก 2 ตัน น้ำหนักจะเหลือประมาณ 950 ถึง 1 ตันครับ หรือว่า 1,000 โลครับ ช่วงนี้อากาศดีครับ ตากได้ เพื่อเป็นแนวทางให้คนที่สนใจนะครับเนาะ ก็ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์คลิปด้วยนะครับ จะลงคลิปอัปเดตเกี่ยวกับมันสำปะหลังให้เรื่อยๆ ครับ เกี่ยวกับพันธุ์มันสำปะหลัง แล้วก็การแปรรูป การเฮ็ดมันสำปะหลังครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ